คะหนูท้องได้สี่เดือนแล้วค่ะลูกดิ้นตอนดึกมากๆแต่ว่าตอนกลางวันจะดิ้นน้อยปกติไหมคะเดี๋ยวพบกันคลิปนี้ก่อนดูคลิปกดติดตามกดหัวใจแล้วก็กดแชร์ให้กับแม่บัวด้วยนะคะสวัสดีค่ะแม่บัว Nurse Kids นะคะโดยปกติแล้วตอนกลางวันคุณแม่ก็จะทำกิจกรรมทำงานเพื่อเป็นการ save พลังงานลูกเขาก็จะดิ้นน้อยถ้าเทียบกับตอนกลางคืนทีนี้พอตอนกลางคืนโดยทั่วไปคุณแม่ก็จะได้นอนหลับพักผ่อนได้เอนหลังนะคะเลือดก็จะมีการไหลไปเลี้ยงนะคะลูกเพิ่มมากขึ้นนะคะลูกเขาก็จะดิ้นเยอะนะคะเนาะเพราะฉะนั้นคือคุณแม่ก็จะสังเกตเห็นว่าลูกจะดิ้นเยอะในตอนกลางคืนนะคะมากกว่าตอนกลางวันอันนี้เจอได้เป็นเรื่องปกติแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในหนึ่งวันลูกจะต้องดิ้นมากกว่า สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อวันขึ้นไปนะคะแล้วก็จะมีตอนช่วงที่คุณแม่นะคะหิวข้าวนะคะท้องร้องจอกๆนะคะหรือว่าหลังจากที่คุณแม่กินข้าวเสร็จแล้วนะคะก็จะสังเกตเห็นว่าลูกค่ะก็จะดิ้นเยอะมากในช่วงเวลานี้ของวันนะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าหลังจากที่คุณแม่กินข้าวไปแล้วใช่ไหมคะลำไส้ก็จะมีการบีบตัวทำงานนะคะก็จะมีเสียงดังโครกครากเกิดขึ้นนะคะแล้วลูกที่อยู่ในมดลูกนะคะก็จะถูกล้อมรอบไปด้วยลำไส้นะคะลูกเขาก็จะได้ยินเสียงลำไส้ของคุณแม่ที่ทำงานนะคะเขาก็จะดิ้นเยอะมากในช่วงนี้ค่ะอ่ะอันนี้เจอได้เป็นเรื่องปกตินะคะแต่เน้นย้ำทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะลูกของคุณแม่จะต้องดิ้นดีนะคะตลอดทั้งวันเนี่ยค่ะจะต้องดิ้นมากกว่า สิบถึงสิบสอง ครั้งต่อวันขึ้นไปนะ